สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว NAWARAT SOMAEM มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่เลขที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพรสันสุภาพค่ะ เลขที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวพิชยานันทโพเลขที่สามสิบเก้าค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานวิจัย
นวัตกรรมถังขยะ
สำหรับผู้พิการทางด้านสายตาค่ะ
เย้
Wow.
โครงงานวิจัย นวัตกรรมถังขยะ เพื่อการคัดแยกขยะสำหรับทุกคน ผู้วิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภัทรานิษฐ์ ศรีจันทราพันธ์ และ ดอกเตอร์อิศวรา สิริรุ่งเรือง มหาวิทยาลัยมหิดล คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ โครงงานวิจัย การวิจัยเชิงปฏิบัติการอย่างมีส่วนร่วมในการออกแบบนวัตกรรมถังขยะ เพื่อการคัดแยกขยะสำหรับทุกคน ที่มาและความสำคัญ ที่ผ่านมาการทิ้งขยะลงถังจะใช้หลักการความแตกต่างของสีในการคัดแยกขยะแต่ละประเภท จึงทำให้ผู้พิการทางด้านการเห็นไม่สามารถมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะได้ คณะผู้วิจัยจึงได้คิดค้น นวัตกรรมถังขยะเพื่อการคัดแยกขยะสำหรับทุกคน ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัยจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ วัตถุประสงค์ของวิจัย ผู้พิการทางด้านสายตาจะมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะได้
วิธีการพัฒนา ระบบการแยกถังขยะด้วยเสียง ซึ่งในหลักการของเสียงในการทำให้ผู้พิการทางด้านการมองเห็น สามารถทิ้งขยะตามถังขยะประเภทต่างๆ ได้เฉกเช่นคนธรรมดาทั่วไป ผลของการทำโครงงานวิจัย นวัตกรรมถังขยะเพื่อการคัดแยกขยะสำหรับทุกคน ไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้พิการทางด้านการมองเห็นที่มีอยู่มากถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบ คนทั่วประเทศ ได้มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ แต่ยังสามารถช่วยปลุกพลังและกระตุ้นบทบาทในการขับเคลื่อนสังคม และยังสามารถปกป้องสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้เฉกเช่นเดียวกับคนธรรมดาทั่วไป เหตุผลที่สนใจ เนื่องจากการทิ้งขยะในปัจจุบันนั้น อาจไม่ได้การรับรองการทิ้งขยะสำหรับทุกคน และคนพิการทางด้านการมองเห็น มีความลำบากในการทิ้งขยะ จึงได้ตามหาโครงงานวิจัยที่มีการคิดค้นนวัตกรรมถังขยะ